สวัสดีครับ พบกับเภสัชสายแว้นนะครับ วันนี้ไม่รู้จะไปรีวิวรถใครครับ มารีวิวรถ แอดมินเองนะครับ กับเจ้า CBR1000RR 2017 นะครับ สีดำ มาดูรถแอดมินมาครับว่ามีอะไรบ้าง ผมไม่ได้แต่งอะไรเยอะเลยนะครับ ได้มาสัก คันนี้ได้มาสัก อะไรนะ 3-4 เดือนละเนาะขี่มา 3-4 เดือนแล้ว วิ่งประมาณ 5,000 โล โอเคครับ รถเพิ่ง เคยขี่บิ๊กไบค์ครั้งแรกขยับมาจากเวสป้า รุ่นเก่าเวสป้าคลาสสิกนะครับ สีเขียว อีเขียวนั่นเองที่บ้านครับ คันนี้ชื่ออีดำ ครับ อันนี้สติ๊กเกอร์ ทำเองแปะเองครับ JungRider ครับ ไม่รู้ใครจะอยู่กลุ่มด้วยหรือเปล่า JungRider คือกลุ่มสุโขทัยนะครับ แต่ว่ากวางสติ๊กเกอร์ก็ยังไม่แน่นอนนะแต่กวางนี่ผมชอบผมเลยทำเอง เพื่อนๆบางคนก็ไปแปะ ดูรถดีกว่า อันแรกครับเนี่ยเลยไปใส่มาเลยนะครับชิว MRA นะครับชิวหน้า โหนกสวยน่ารักดี อันนี้ก็ได้มาเท่าไหร่นะ 4,000 นะครับ แล้วถัดลงมาอุดกระจกไลท์เทค เรียบดีสวยชอบ นะครับสองข้างอุดกระจกไลท์เทค กระจกไลท์เทคนี่ได้มา 2,800 นะ 2,800 ไม่รู้แพงอะไรครับเนี่ยแต่มันเบามากเลยนะชิ้นงานมันนะ ส่วนเบรกนี่ยังเดิม เก็บตังค์เปลี่ยนอยู่ เบรก การเบรก การคลัตช์ เอาเงี้ยเดิมหมดเลย ไม่มีอะไรการคลัตช์ก็ของเดิม ปั๊มก็ปั๊มเดิมครับมันให้โทกิโกะมามันก็ใช้ดีนะ ที่ ขี่อยู่แต่หรือว่าผมขี่มาสวิสวาร์ทไม่รู้ มันก็เบรกอยู่แหละ แต่เขาว่าถ้าเปลี่ยนแล้วมันจะดีขึ้นไม่รู้เหมือนกันไม่เคยใช้ คงเก็บตังค์อยู่แพงเหลือเกิน อันนี้กาดหม้อน้ำ กาดหม้อน้ำนี้ร้าน Big View Thailand ครับพี่ปอง Big View Thailand ร้านพี่ปองช่างเขา ตัด อลูมิเนียม แล้วเขาก็แปะให้เลยเนี่ย เท่าไหร่ไม่รู้เขาเอากี่พัน 2,000เนี่ยพันกับ 2,000ซะมั้ง ไม่รู้จำราคาไม่ได้ประมาณนั้นแหละครับ ทุกอย่างเดิมหมดล้อเดิม ล้อเดิมจานเบรกเดิม ต่อไปนี่ ตัวนี้ นี่การล้ม การสไลด์ข้างเนี่ยนะ RMG อันนี้ หมื่น พัน หมื่นพัน ชิ้นนี้ด้วยนะมันมาพร้อมนี่เลยเนี่ย หมื่นพัน แต่มันก็ดูแข็งแรงดีนะ ตอนนั้นมันก็มีอยู่อันนี้อันเดียวอะก็เลยใส่อันนี้แหละ กันแข้งยังของเดิม ของเดิม Honda อันนี้ก็เดิม <laughs> ยังไม่ใส่เกียร์โยง ยังไม่ใส่ยังไม่ได้ใส่ ท่อเปลี่ยนนี่ชิ้นแรกเลยขี่ไปสักพักอึดอัดทนไม่ไหว เขาไม่หลบให้เราอะเนาะ อะไรไปท่อเป็น slip on ไทเทเนียม ท่อนี้30,000ถ้วน ไทเทเนียม นะดูขี่ไปแล้วคอท่อมันจะเป็นสีม่วงของมันเอง ไทเทเนียมอะ ท่อ มันก็เหลืองแล้วมันก็จะไปม่วงม่วงอันนี้เพิ่งขึ้นหลังจากกลับเขาคอนะ เพิ่งขึ้นเลย ม่วงอีกม่วงเองม่วงจนถึงปลาย ปลายก็ม่วงดูดิ เนี่ย ข้างในมันม่วงหมดอะที่มันร้อนๆอะ ม่วงหมด ปั๊มหลังอันเดิม นิชชินปั๊มหลังเขาให้นิชชินมา อันเดิม อ่ะแล้วอันนี้อะไรไม่รู้อันนี้ได้มา300 กว่าบาท เนี่ยไอ้ขาตั้งอะ ยังเดิมๆ ท้ายมีแต่มีอุดตูด อุดตูดนี้ของงานไทย งานไทย เนียนดีนะ ก็เนียนดีนะ งานไทยอันนี้ ราคามันเขาประกาศ1,900แต่เขาให้1,700ใครสนใจหรือว่าอะไรก็ทักถามมา เดี๋ยวชี้เป้าให้ทางนี้เดิมหมดเลยไม่ค่อยมีอะไร เดิมๆเลยครับ ดูไฟท้าย ไฟท้ายก็เดิม ถามว่าตอนเลี้ยวๆยังไงก็เอาตีนแย่ๆเอาตีนแยงๆเอา อันนี้นี่เพิ่งใส่มา ใส่เองซื้อเองสั่งเอง shifter ตรงรุ่นของ SP ครับอันนี้สั่งมาจาก สั่งผ่านเว็บอะสั่งมาจากญี่ปุ่นอะ นี่ผมได้มา20,000เองศูนย์ 36,000แต่ซื้อเองมันก็ต้องมาเสี่ยงใส่เองอะครับได้ไม่ได้ก็วัดดวงกันไปแต่ผมสั่งมาใช้ได้ตรงรุ่นเสียบปลั๊กมันอยู่อย่างนี้ มันมีปลั๊กนี่มาให้ เนี่ยมันมีอันนี้มาให้ เสียบปุ๊บเซตกล่องปุ๊บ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 ใช้ได้เลย10 นาที สนใจก็ สอบถามมาได้ครับ ยินดีให้คำแนะนำนะ ครอบถังนี่ ฝากพี่เขาซื้อมา 4,000 มั้งจำไม่ได้ประมาณนั้นแหละ แล้วก็ครอบถังคาร์บอนเนาะเนี่ย มันก็จะเป็นชิ้นงานเต็มนี่เลยนี่ แล้วก็ขอบมานี่ นี่ไล่ถึงนี้ แล้วก็ อันนี้แปะฝาถังคาร์บอนเฉยๆนี่กี่ร้อยมั้ย500มั้ย500มั้ย500 700นี่แหละ ของอะไรวะเนี่ย ของวูด ของวูด มีแจ็คเก็ตครับ เอามาดูหน้าจอ ความหรูของรุ่นนี้คือ หน้าจอ หน้าจอ ปรับโหมดปรับอะไรได้ หลายโหมด ในโหมดการขับขี่ครับ มันมีหลายโหมดอะมีโหมด user โหมดอะไรนั่น สารพัดจะโหมด นี่แล้วก็ คำว่า shifter มันจะขึ้นถ้าติด shifter แล้วครับมันจะขึ้นตรงนี้ ในตรงนี้เป็น shifter มี traction control มี engine brake ก็โอเคนะ สำหรับ เจ้า CBR คันนี้นะครับ feel เริ่มขี่ครั้งแรกเลยก็แบบ feel เริ่มขี่ครั้งแรกอันนี้มันก็ขี่ เขาไม่เคยขี่อย่างอื่นเนาะผมว่ามันก็ไม่ขี่ง่ายอะแรกๆก็กลัวแหละครั้งแรกที่เคยขี่เลยกลัวเพราะว่ารถมันแรงเนาะเราไม่เคยอะ120 ม้า รถราคา643,000 643,000 643,000แต่งไปก็หลายตังค์อยู่ ก็ไม่เท่าไหร่หรอก นี่ไฟท้าย นะครับ แล้วเบรก มา ดูสตาร์ทรถเดี๋ยว ท่อ Aero Slip On เนาะอันเนี้ย พอแล้วครับ มาถ่ายในโรงเรียนสช เกรงใจเขาเดี๋ยวคุณครูเขามาด่า ก็แค่นี้แหละครับรถ ยางเดิมเนาะยางให้มายางเดิมมา มันก็โอเคนะ มันก็โอเคแหละ แต่ถ้าเปลี่ยนต่อไปสายฟ้าน่าจะ หนึบกว่านี้ผมก็ไม่ค่อยเข้าหรอกผมก็ขี่ธรรมดาแหละ โอเค ก็ มีอะไรก็สอบถามได้ครับ กับ CBR 1000RR ครับ ผม 2017 2018 แต่เห็นว่า 2019 กำลังมาครับ อัปเกรดกล่อง ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปเหล่า JRD แก๊งของสุโขทัยอัพเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ
ถ้าชอบกดไลค์
ใช่กดแชร์แล้วกด Subscribe พวกเราด้วยนะคะ
แล้วก็กด Subscribe พวกเราด้วยนะคะ